กระหน่ำอย่างหนักหน่วงน้ำท่วมท้องทุ่งนา วาตภัยพัดถล่มด้านอุตุประกาศแจ้งเตือนฝน 47 จังหวัด 35 จังหวัดบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก 26 พฤษภาคม 2564 แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่อง อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่องนะครับ ในวันนี้แอดมินได้นำภาพนะครับน้ำท่วมท้องไร่ท้องนา โดยนะครับหลังจากเกิดพายุฝนฟ้าคะนองกระหน่ำอย่างหนักทำให้น้ำท่วมเต็มท้องทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นในขณะนี้ที่บริเวณอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์แอดมินก็ขอแสดงความยินดีและดีใจ กับชาวนาชาวไร่เกษตรกรในหลายพื้นที่นะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและแอดมินนะครับขอเป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่นะครับบริเวณประเทศไทยที่ยังมีความแห้งแล้งยังต้องการน้ำอยู่นะครับเราจะยืนเคียงข้างและก้าวไปด้วยกันนะครับขอบคุณภาพข่าวจากแจ้งข่าวสุรินทร์และไลฟ์สไตล์ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไปนะครับโดยเมื่อวานนี้ 25 พฤษภาคม 2564 เวลาประมาณ 15 นาฬิกาโดยนะครับผู้สื่อข่าวได้รายงานเข้ามาว่าได้เกิดเหตุวาตภัยฝนฟ้าคะนองพัดถล่มนะครับที่บริเวณเทศบาลตำบลศรีสุนทร โดยนะครับเหตุการณ์ในครั้งนี้โชคดีที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใดหลังเกิดเหตุนะครับผู้ใหญ่บ้านได้รับแจ้งเหตุจากลูกบ้านซึ่งเป็นร้านขายเฟอร์นิเจอร์นะครับได้รับผลกระทบจากพายุและความเสียหายในครั้งนี้ด้านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลศรีสุนทรและฝ่ายงานป้องกันของเทศบาลนะครับรวมกันแก้ไขปัญหารวมถึงนะครับผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับชรบและจิตอาสาได้เข้าช่วยเหลือนะครับแก่ผู้ประสบเหตุวาตภัยในครั้งนี้และมอบถุงยังชีพเพื่อบรรเทาทุกข์เบื้องต้นนะครับ โชคดีเหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใด ขอบคุณภาพข่าวจากเพจภูเก็ตไทม์ภูเก็ตไทม์ส่วนในด้านของวันนี้นะครับ ในแต่ละพื้นที่เป็นยังไงกันบ้างบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้พื้นที่ไหนมีฝนตกฟ้าคะนองกันแล้วบ้างบริเวณพื้นที่ไหนที่ยังไม่มีฝนยังรอฝนยังรอน้ำในการทำเกษตรกรรมก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์รายงานข่าวกันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ และในวันนี้นะครับเวลาประมาณ 18 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากประจำวันพุธที่ 26 พฤษภาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาของวันพุธจนถึง 18 นาฬิกาของวันพฤหัสบดีนะครับ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักบริเวณพื้นที่สีเหลืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ ลำพูนลำปาง ตากสุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา สุราษฎร์ธานี กระบี่ และนครศรีธรรมราช ส่วนนะครับในการพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าระหว่างวันที่ 26 พฤษภาคม จนถึง 27 พฤษภาคม 2564 นะครับร่องมรสุมได้พาดผ่านบริเวณภาคเหนือทางตอนล่างนะครับในขณะนี้รวมถึงบริเวณภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย ลักษณะดังกล่าวนะครับจะทำให้บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนตกหนักในบางแห่งนะครับ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนที่จะตกหนัก ที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้นะครับ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามัน และอ่าวไทย จะมีกำลังแรงนะครับ โดยทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง 2-4 เมตรและบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงได้มากกว่า 4 เมตรเลยนะครับส่วนอ่าวไทยทางตอนบนทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงได้มากกว่า 2 เมตรนะครับ และอ่าวไทยทางตอนล่างจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรส่วนบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงประมาณ 2 เมตรนะครับขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งนะครับ อันหนึ่งพายุไซโคลนยาอาส ได้เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศอินเดียทางตอนบนแล้วนะครับในขณะนี้ก็ดังในคลิปภาพนะครับที่แอดมินได้เอามาให้ชมนะครับในขณะนี้และคาดว่าจะอ่อนกำลังลงในระยะต่อไปนะครับส่วน 26-28 พฤษภาคม 2564 ร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับลักษณะดังกล่าวเช่นนี้จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเพิ่มมากขึ้นรวมถึงจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วน 29 พฤษภาคม ถึง 1 มิถุนายน 2564 ร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศไทยตอนบน ก็จะมีกำลังอ่อนลงนะครับทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางทางตอนล่างจะมีฝนลดลงสำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย ก็จะมีกำลังแรงตลอดช่วงเลยนะครับทำให้ด้านรับลมมรสุมบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ จะมีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะครับ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามัน และอ่าวไทยทางตอนบน จะมีกำลังแรงนะครับ โดยบริเวณทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง 2-4 เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง คลื่นจะสูงได้มากกว่า 4 เมตรนะครับ ส่วนบริเวณอ่าวไทย คลื่นจะสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง คลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ จึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทย ระวังอันตรายจากฝนที่จะตกหนักไว้ด้วยสำหรับชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย ควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือนะครับ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง และเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามัน ควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ พยากรณ์อากาศภาคเหนือ ในวันนี้นะครับจะมีเมฆเป็นส่วนมาก ฝนเกิดขึ้นได้ 70% ของพื้นที่นะครับ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง เน้นแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก กำแพงเพชร สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ส่วนนะครับในการพยากรณ์อากาศ 7 วันล่วงหน้า ฝนบริเวณภาคเหนือ 40-70% ของพื้นที่นะครับ รวมถึงจะมีฝนตกหนักในบางแห่งตลอดช่วง จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ฝนเพิ่ม 70% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ และนครราชสีมา ส่วน 26-28 พฤษภาคม 2564 ฝน 60-70% ของพื้นที่นะครับ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วน 29 พฤษภาคม ถึง 1 มิถุนายน 2564 ฝนจะลดลงเหลือ 30-40% ของพื้นที่ จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคกลางนะครับ ในวันนี้จะมีเมฆเข้ามาเป็นส่วนมาก ฝนเกิดขึ้น 40% ของพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นบริเวณจังหวัดราชบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร ส่วนนะครับ 26-28 พฤษภาคม 2564 ฝน 40-70% ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วน 29 พฤษภาคมถึง 1 มิถุนายน 2564 ฝนจะลดลงนะครับเหลือ 30-40% ของพื้นที่ จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล จะมีเมฆเข้ามาเป็นส่วนมากนะครับในวันนี้ฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ 40% ของพื้นที่จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ส่วน 26-28 พฤษภาคมฝน 40-60% ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วน 29 พฤษภาคมถึง 1 มิถุนายน 2564 ฝนจะลดลงนะครับเหลือ 30-40% ของพื้นที่จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ส่วนภาคตะวันออกนะครับในวันนี้จะมีเมฆมากฝนเกิดขึ้นได้ 60% ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณจังหวัดสระแก้วปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด ส่วนนะครับ ในด้านของการพยากรณ์อากาศ 7 วันล่วงหน้าฝน 60-70% ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักในบางแห่งตลอดช่วงนะครับจากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงได้มากกว่า 2 เมตรนะครับส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก ในวันนี้จะมีเมฆเข้ามาเป็นส่วนมากนะครับฝนเกิดขึ้นได้ 60% ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราช ส่วนนะครับในการพยากรณ์อากาศ 7 วันล่วงหน้าฝน 60-70% ของพื้นที่นะครับ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรบริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรนะครับส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกในวันนี้จะมีเมฆเข้ามาเป็นส่วนมากนะครับฝนจะเพิ่มขึ้น 70% ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่ โดยตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 20-45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูง 2-4 เมตรส่วนบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 4 เมตรนะครับและตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูง 2 เมตรนะครับส่วนบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงได้มากกว่า 2 เมตรนะครับส่วนในด้านของการพยากรณ์อากาศ 7 วันนะครับ ฝน 60-80% ของพื้นที่ตลอดช่วงเลยนะครับและจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่นะครับ จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ทะเลจะมีคลื่นสูง 2-4 เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงได้มากกว่า 4 เมตรเลยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการพยากรณ์ฝนจากโมเดล ECMWF Windy.com โหมดฝนฟ้าผ่านะครับ ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับของวันนี้ 26 พฤษภาคม 2564 โดยนะครับเราจะเห็นได้ว่าในวันนี้นะครับกลุ่มฝนจะเน้นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ส่วนภาคอื่นๆมีได้เล็กน้อยนะครับประปราย รวมถึงนะครับบริเวณภาคใต้ โดยจะเน้นนะครับบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก อาจจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้นะครับในคืนนี้ รวมถึงในวันพรุ่งนี้นะครับ ส่วนในด้านของปริมาณฝนสะสมนะครับในระยะเวลา 24 ชั่วโมงข้างหน้า กลุ่มฝนจะเน้นนะครับบริเวณภาคใต้ ตอนบนจนถึงใต้ตอนกลาง และบริเวณภาคใต้ตอนล่างนะครับ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก ภาคตะวันออก รวมถึงนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และบริเวณภาคเหนือทางตอนล่าง ภาคกลางทางตอนบนในบางพื้นที่นะครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ